สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย กำลังตื่น <laughs> มื้อนี้เช้าวันที่2ครับผมพี่น้อง ฝนตกบางอย่างคักโอ้ยตก ตั้งแต่มื้อวานเบิดมื้อเบิดคืน นี่ก็ ตื่นขึ้นมาครับตา ขนของขึ้นครับผมนี่พกไว้อย่างดีดิ ฝนตกอ่ะ พกไว้ตั้งแต่มื้อวานพุ่นครับผม ว่า เมื่อวานก็ลิ้นเบิดมื้อมื้อนี้มาคักอยู่แล้วครับ หนาวคัก ว้าย ตื่นมาแต่เช้าเลย <laughs> ท่ารถครับนี่ ผู้จัดการมา เดี๋ยว รถมาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับผม มาเตรียมตัวเจ้าของไว้นำนะครับ มื้อนี้ อำเภอปักธงชัยนะครับผม ตลาดปักธงชัยว่าซั่น ทีมงานไลท์ อารมณ์โปรดักชั่นครับ เนี่ยมื้อคืนเพิ่นก็โทรมาหา เอาละครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว ผมไปหาเก็บเสื้อผ้าไว้ก่อนเด้อพี่น้อง ครับผม มาฮอดแล้วครับผม ขึ้นรถก่อนเด้อ เรียบร้อยครับผม พร้อมออกเดินทางครับขนของเรียบร้อยแล้ว มึงจิล่ะ กินหยังบ่กี้ จับบ่ได้นี่บ่แม่นหยังดอกบ่แม่นหยังเอาคืนนี้กัดเลยนี่
แต่มันคนนั้น ของคนแปลกหน้าเอามามันกัดบ่
บ่กัดครับมันไ
ไล่ อะไรเดี๋ยวครับเจ้าครับ
ล่หยอกๆซื่อ
นี่มัน ก็อยู่เลยอยู่แต่ว่า จับมามันกัด
แม่นนี่อาหารแบบมันก็กินอยู่จั่งซี้
เมื่อนึงใครจะผมใจเสียนะการพวกเขาอะ
<laughs> กัดบ่เข้า
เนาะไม่ได้หรอก
หลายเทื่อแล้วมันสะบัดหน้าใส่นี่
มันหลายแย่แล้วครับ แต่ในจำนวนนี้คือผู้ใดกล้าต่อยมันดอกครับถ้าผู้ใดขันเสียนั่งยิ้มมา
ว้าย มาจั่งใดครับมื้อเช้านี้ครับ
ตากฝนมา หนาวหนาวมันก็ฝน
แม่น้ำฝน
วันน้ำฝน
แค่บ่เปียก
กำลัง อาจารย์แมงนำกำลังไปงานมาครับ
บ่ได้นอนได้หนิพี่น้องบ่ได้นอนได้หนิ
อันนี้นอนอยู่บ่ครับ
บ่
ไปงานมาจากทางไหนครับ
ไปหามัธยโส
บ่
ตี 3มาแล้วก็6 โมงผมขับรถมาพี่
บ่
แม่นมาแต่ในเมืองขับมาบ้านโอด
บ่ได้นอนเลย
หนาวฝนก็ตกนี่ให้มันมายันนี่มอนยอดเลยพี่น้อง เปียกมอนยอดเลย
<laughs> ก็มาบางมาแฮ่งตกหนักกว่านี้จ้ะ เปียกบ่นี่แค้นนี่ อาจารย์แมกนัมผู้ไม่ขาดแคลน เพราะว่าแก
หมดแขนเนาะเดี๋ยวท้องไปสิ
<laughs> โอเคไปครับเอาเสื้อผ้าขึ้นห้องบัดนี้ ไปออกจักหน่อยออกเดินทาง
อาจจะแล้วกัน
ไปยังคะแนนครับขึ้นได้อีกอยู่เด้อไปยังคะแนนครับ
ตอนนี้ เขาเช็คเบิ่งของเฮาหัวอาหารปลาขึ้นบ่
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้บ่แม่น
เก็บวันกันครับเอาขึ้นได้อีกอยู่
ครับผม
โมไซค์สี่หากันเอาขึ้นน้ำเลยป่ะครับ
โอ้ยใจเย็นครับ บ่ได้เอาไปนำเด้อ บ่มีดอกเนาะ
ไม่มีหมดแล้ว แม่ก็เช็คกันเลยเบิดล่ะ
ครับ
พวกชุดก็เบิดละ
ไป เสื้อผ้า
เจ็ดเจ้าบัด
เรียบร้อยครับเรียบร้อย ขนของเรียบร้อยครับผมออกเดินทางกับอาจารย์
ครับ
แม็กนำ หมดแล้ว
ของเรียบร้อย
ปลายทางปักธงชัย
แม่น
โคราช
โคราชครับ
โคราชครับ
กลับ มื้อแลง
ครับหมดแล้ว
ว่าผมคือสิได้ไปทัวร์นำเพิ่นล่ะมั้ง หมดแล้วครับ วันที่4ชัยภูมิครับผม อาจารย์แม็กนำเพิ่นก็สิ เล่นแล้วมื้อแลงก็สิกลับมา
แม่นไปงานต่อครับไปงานไหนต่อ
งานหลายเนาะครับ
ไปฮอดวันที่9พุ่นละ
ป๊าด สงกรานต์นี่บัดนี้
สงกรานต์ก็เตรียมฮอดวันที่16ครับ
แม่นบ่โอ้ก็สิได้พักอยู่
แม่
2-3 มื้อเนาะ
น
โอ้แน่นอนเว้ย
ได้พักแต่วันที่11ครับวันที่11
บ่
เคยเห็นที่นอนบ่เลย
เออเคยเห็นที่นอนบ่
เมื่อนี่ก็บ่เห็นนี่เนาะบ่ได้เห็นโดดแล้วครับเห็นบ่ได้นอนจะเป็นเห็นห้างแล้วพี่น้อง
โอ้
สิเป็นเห็นห้างแล้วดิ
โอ้ยจังว่าเนาะบ่ได้พ้อที่นอนจักเทื่อ
แม่นครับไปสิแหล้วครับ
โอ
ผัวแกเงี้ยหนีแล้ว
้
สิว่ายังจะเจ้าเฮียนเลย
เอ๊ะหน้างานจังซี่ล่ะครับเนาะ
เนี่ย
บ่คันนี่ก็โควิดแฮ่ง เงียบ มี
กับมิดอยู่
ก็มิดอยู่
เรียกกะ
ได้เฮ็ดไลฟ์สดอันกลุ่มปิดเนาะครับบ่
เนี่ย
อันโควิดบ่ได้ออกไปทางใด
ไปสดปิดอย่างเดียว
แม่นบ่ เอ้ย เนี่ยพี่น้องฝนเช้าก็ดี บ่เปิดก่อนเอ้า ฝนตกบ่ทันเช้าอยู่ครับ
ตกพี่น้องกันบรรยากาศสีมันมีอย่างเดียวดิพี่น้องเป็น
แม่น เป็นหยัง
นอนอย่างเดียวดิ
โอ้ <laughs> บรรยากาศดี เอ้ย
ตามไปโซเฟอร์แล้วเบิ่งรถนะครับว่าจะ
<laughs> เฮ้ยเป็น
บรรยากาศแบบนี้ซอยเสียเราเขา
เออ โอ้ยมันก็สุดยอดแล้วครับ
ข้าง
ซอยจุซอยจุ
เออ
ข้างสาปลาไปเนี่ย
เอ้ย
นั่นแล้ว ไปจะตกบ่เนาะปลายทางเอา
บ่เหลือ
บ่เหลือ โอ้ มีโดมมีหยังบ่ล่ะอ้าย คือตกคักแท้
อันโดมตลาดโดมตลาดนี่สิคืออยู่
พายุเข้าเด้นี่ แม่นบ่
กันโดมไม่ตลาดนี่
เพราะว่าตลาดนั่นล่ะสิมีโดมบ่นี่
อ๋อกันว่าโดมไม่ตลาดนี่คืออยู่
แม่นบ่
เล่นลงไปครับตกจะสิตกแห้งกว่านั้น
มันแม่นโดมตลาดบ่ล่ะนี่
แต่ว่าที่แน่นี่สิกลางแจ้งนี่
คันกลางแจ้งเนาะ
เราถือว่า
ก็
แจ้ง
รุ่นนะ
เนี่ย
<laughs>
เจ้าของก็โดมในตลาดครับ
แม่นบ่
เฮ็ดหยังก็สะดวกสบายคันมีโดม ยามฝนเดะนี่พี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง คัน แม่นฝนตกก็สิ โอ้สิบ่ได้กางเต็นท์เล่นคือจั่งวันเกิดนี่เนาะ
แม่น
ม่วนได้คือเก่าเด้
แม่นเอาแต่แคนกับกลอง
เอาแต่แค่กับกองเท่านั้นบ่เหมือนคือพากันไปหลายคนเนี่ยเอาแต่แค่กับ
ย้านฝนเดะแต่คือจั่งมื้อนั้นแหล้ว
โอ้ ครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดฮอด พู้นก็สิ ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายลงอีกนะ
ครับ
ครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับผมพี่น้อง บ๊ายบายครับผม